จุดพูดคุยกันกับเทรนเนอร์ต้นค่ะเทรนเนอร์ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยคุณแหนนครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับแหม
ค่ะพี่จอยแซวเป็นไงคะจริงไหมคะทุกทีเลยนะ
ต้องแรงตลอดนะฮะถ้าผมมานะ
ต้องแรงตลอดคนนี้ก็ไฟแรงตลอดเลย
อ่ะเดี๋ยวผมแชร์จอก่อนเดี๋ยววันนี้ผมให้เป็นพวกเป็นระบบเทรดง่ายๆนะครับ
ได้เลยค่ะ อืม
อืม
ที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ที่ต่อจากโอเคเห็นหน้าจอผมไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามเทรนเนอร์ต้นก่อน
โอเค
ก่อนที่จะถามว่าวันนี้เป็น feature อะไร คือพอเช้านี้เราเห็นข่าวบอก
ได้
เอ้าศาลสหรัฐบอกคุณทรัมป์ไม่มีอำนาจนะ ทุกอย่างกลับไปเริ่มต้นใหม่
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีถูกไหม
จริงๆก็ผมว่าเขาพลิกลิ้นได้ตลอดนะเดี๋ยวพอเดี๋ยวมีศาลปุ๊บเดี๋ยวทรัมป์ก็จะสั่งแบบศาลสั่งกับศาลอีกทีหนึ่งแต่ว่าด้วยอำนาจของเขามันแยกกันอยู่แล้วเดี๋ยวเขาต้องตอบโต้เพราะเขาเป็นคนที่เป็นเหมือนเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้อะทรัมป์ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่า อ๋อแสดงว่า
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีข่าวออกมาปัดอีกเชื่อผม
โธ่
นะฮะ
กะจะคิดว่าแม่เช้าวันนี้น่าจะได้สบายอกสบายใจสักหน่อยนึงแต่เดี๋ยวต้องแอบลุ้นคุณทรัมป์อีก
ใช่ นะครับ
ใช่แต่ก็ไม่แน่จะเห็นเรื่องของบวกบวก
ถูกถูกครับ
technical rebound ไปด้วยนะเพราะมันลงต่อเนื่องมา2วันแล้วอะ
ใช่คือ
อืม
จะให้เห็น
ตอนนี้จะเห็นว่า เหมือนราคามันเชื่อใจอะไรมากไม่ได้นะครับเห็นบวกๆดีๆเนี่ยอีกวันก็อาจจะลบแรงได้วันนี้บวกมา 13จุดนะครับก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
ดูว่าถ้าทรัมป์เขามีทวิตอะไรสักอย่างก็อาจจะทำให้กดดันอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่ว่าเกมเนี้ยเล่นนานไม่ได้นะครับเพราะงั้นเศรษฐกิจโลกมันพังนะครับมันคนจะส่งออกจะอะไรเงี้ยตกลงภาษีว่ายังไงเนี่ยต้องรีบจบนะครับ
อืม
โอเค วันนี้นักลงทุนก็คงจะถามกันว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเราจะเทรดมันบวกมาแล้วเนี่ยมันจะแบบมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เลยแบบมีทักเข้ามาถาม inbox เยอะมากก็เลยเดี๋ยวให้เป็นหน้าเทรดที่เป็น
ค่ะ
Wave Tunnel นะครับอันนี้จะเป็นตัว indicator ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Financial Hero
อืม
อันนี้ผมยกตัวอย่างก่อนนะครับคุณจอยคุณแนนครับนักลงทุนอันนี้จะเป็นหุ้นเดลต้านะครับที่เดลต้าเนี่ยแบบว่า
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วเขาก็พักแล้วก็ร่วงนะครับใครจะรู้นะครับว่าหุ้นเดลต้าจะขึ้นมางัดขึ้นมาแบบนี้
อืม
เราจะใช้เครื่องมือหนึ่งนะครับในการหาว่าเราจะรู้ว่าราคาหุ้นมีโอกาสต้องพูดอย่างนี้นะครับมีโอกาสจะดีขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้ชื่อว่า Wave Tunnel นะครับผมจะกดที่ตรง Indicator นะครับ
อืม
แล้วก็ผมไปดูให้ดูนะครับเป็น Wave Tunnel ตรงนี้อันนี้จะเป็นตัว Indicator ที่พี่ปุยนะครับ My Web Rider เนี่ยชอบใช้นะครับจะเป็น Indicator ประจำตัวเลย
อืม
ถ้าอันนี้จะชื่อว่า Wave to Tunnel นะครับก็คือเดี๋ยวก่อนจะพูดก่อนอธิบายนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัว EMA นะครับประกอบด้วย EMA 34 นะครับที่จะพลอตจากราคา High ราคา Close นะครับแล้วก็ราคา Low อันนี้จะเป็นจุดไข่ปลาถ้าคุณจอยคุณนาสังเกตจะเห็นตรงนี้
อื ม
เป็นไข่ปลาอันนี้ก็คือ EMA 34 นะครับ
ค่ะ
พลอตจาก3รูปแบบราคาสูงสุดราคาปิดแล้วก็ราคาต่ำสุดนะไปเรื่อยแล้วก็จะมี Tunnel Line นะครับจะเป็นเส้น15วัน EMA 15 นะครับ144 แล้วก็ 149 นะครับ วิธีการเทรดนะครับ เราจะดูว่าถ้าราคาใดๆก็ตามนะครับ อยู่ต่ำกว่า wave line นะครับ ทั้งหมดเลยเราจะไม่เล่นเลย ก็คือมองเป็นขาลง นะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ช่วงนี้นะครับ เราจะรู้เลย อันนี้คือขาลง เนี่ยยาวเลยไม่สนใจครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาเนี่ยนะครับเริ่มนะครับมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นมายืนเหนือตัว wave line ได้นะครับ ที่เป็นตัว High 34 ได้แบบเนี้ย เขาจะเข้าหน้า trade setup ก็คือตามหลักที่ เราดูในเรื่องของทฤษฎีนะครับ เขาสามารถออก action ก็คือทำการออเดอร์ซื้อ นะครับ แล้วก็
อืม
target เนี่ยเขาก็จะ ไปปิดแถวแถวช่วงนี้นะครับ เส้นที่เป็น Tunnel Line 144 ก็คือเหนือ High 34 ปุ๊บนะครับ ไปปิดที่ 144 นะครับ อันนี้มันก็จะเดี๋ยวเราจะไป ให้ดูนะครับ ตัว generate ตัวราคาแต่ละตัวว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะได้หุ้นเดลต้าตอนนี้ขึ้นมาเนี่ย พอเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราทำการซื้อแล้วก็ไปปิดข้างบน แล้วก็ปิดจบรอบเลย
อืม
นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่ต้นพูดไปตอนแรกคือตลาดมันเชื่อใจอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณทรัมป์เนี่ยเขาก็เดี๋ยวทวิตมา
ค่ะ
เดี๋ยวมีศาลรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวไปทะเลาะกับเจอโรมพาเวลบ้างนะครับ ไปด่าเขาอีกอะไรเงี้ย <laughs> นะครับก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นเราเก็งกำไรแล้วกัน
อือหือ
เราก็เทรดว่าโอเค ได้รอบเทรดเราซื้อเราถึงแนวสำคัญเราก็ขาย
อืม
นะครับ ไม่ต้องถือนาน นะครับนอกจากว่าคนที่อยากจะได้หุ้นแบบปันผลเนี่ยราคาถูกก็ซื้อแล้วถือปันผล
อือหือ
อันนี้ก็อีกสไตล์หนึ่ง
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเราจะเห็นว่าอย่างเรายกตัวอย่างตรงนี้ครับสมมติเราซื้อใช่ไหมครับ สมมติราคาขึ้นมา1แท่งเนี่ยเราจะขายเลยก็ได้นะครับ ถือว่ากำไรละ
อือหือ
อาจจะขายไปขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็ขายทีหนึ่ง หรือถ้าขึ้นตรงนี้เราก็ขายทั้งหมด อันนี้ก็คือจบรอบ จะขึ้นต่อลงต่อไม่สนใจละ
ค่ะ
เราเล่นแค่นี้นะครับ เราจะเล่นใต้ wave line กับ tunnel line
อ่า
แค่นี้
ซึ่งเซตมาให้แล้วแบบอัตแบบ automatic
ใช่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ทางซ้ายมือเนี่ยผมเปิดเป็น SET 50 นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเทนเนอร์ต้องโทษทีพอดีมีคำถามเข้ามาจากทางคุณผู้ชมบอกว่าในมือถือมีฟีเจอร์อันนี้ด้วยใช่ไหมคะคือกดในมือถือก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ จริงๆถ้าเป็น Wave Tunnel เนี่ยมือถือจะไม่ได้ใส่เข้ามาอัตโนมัติให้ แต่ถ้าเราเข้าใจคอนเซ็ปต์เราก็อาจจะใส่ตัว EMA 34
อือหือ
อืม
ตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น EMA 114 จบละ
อ่าโอเค
เราไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน
ถ้าโอเค ถ้าคำถามคุณผู้ชมคือแอป Finansia Hero มีในมือถือไหมคำตอบคือมีนะคะแต่ว่า
ครับ
indicator ตัวเนี้ยคุณอาจจะไม่มีในมือถือแต่ว่าเอาไอเดียตรงเนี้ยไปทำ
ใช่
ไป
adapt DIY ในมือถือได้อันนี้คือคำตอบนะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะเชิญต่อค่ะ
อย่างนี้ โอเคครับ อันนี้ลองประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวว่าอันนี้ก็มี requirement มาก็เราก็ทำส่งไปละดูว่าเดี๋ยวถ้าทางหลังบ้านเขาทำให้เขาอาจจะใส่มาให้เลยนะครับแต่เราก็จะคอนเซ็ปต์ก็ใช้ก่อน อันนี้ก็ดู advance เนี่ยมันอยู่เหนือเราไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปดูอย่าง AOT เนี่ยเราจะเห็นเลย เห็นไหมครับ ราคาอยู่ต่ำกว่าที่เป็นบอก wave line บอก AOT ซื้อได้หรือยังซื้อได้หรือยังผมก็บอกว่า มันไม่น่าซื้อเลยนะครับ
อืม
ดูยกตัวอย่างแท่งนี้นะครับ ที่ราคาขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นมาก็จริงนะครับ แต่เราต้องรอราคาให้ปิดให้ยืนเหนือ wave line ก็คือจุดไข่ปลาสีเขียวให้ได้ก่อน
อ่า ฮะ
ถ้าทำไม่ได้เราไม่เล่นเลยนะ AOT ก็จะไม่เข้าเงื่อนไข นะครับ
อ่าโอเค
ก็ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับลองดู AWC ได้ไหมครับ ดูจากรูป
โอ้โหไม่ได้ค่ะ
AWC
ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ผ่านเลยครับ บ้านปู
เออน่าสนใจอยู่
เราจะเห็นตรงนี้
แต่ก็จะติดต้านเหมือนกัน
ตอนที่เขาขึ้นมา ปิดได้เราขึ้นปุ๊บ
เออ
อันนี้เราเอาออก action ไป
คือบ้านปูนี่น่าจะจบไปแล้ว
นะครับ จบแล้วจบไปแล้วเราไม่เล่นละนะครับ
ซื้อแล้วก็ทำกำไรจบ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเราสามารถไปเขียนสูตรสแกนได้นะ สมมติสแกนปุ๊บแล้วเราเจอแท่งนี้ครับคุณจะคุณนอย คุณจอยคุณนายครับ เนี่ยเราเจอตรงนี้
ค่ะ
เราสามารถ action ขึ้นหนึ่งแท่งเราปิดก่อนครึ่งหนึ่งขึ้นหมดปิดหมดเลย จบ
อืม ก็คือถ้าเราอ่ะเปิดหุ้นตัวหนึ่งมาแล้วเห็นตั้งแต่ล่างๆตรงก่อนเส้นป่าเนี่ยอันนี้ก็คือรอลุ้นได้แล้วคุณจะไป
นะครับแต่ถ้าวุฒิอยู่ รอรอรอ
ใช่ไหมคะไปเก็บในจังหวะนั้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ยิ่งราคาออก sideway เราก็ลุ้นว่ามันจะ accum แล้วก็ดันขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วพอเราเห็นแบบเนี้ย
อืม
พอมันเบรกปุ๊บเนี่ยมันมี volume เข้ามาเนี่ย volume มัน increase เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วอ๋อโอเค
ก็ confirm
volume มันเพิ่มขึ้นมา อย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็งกำไรแค่สองแท่งถ้าขึ้นถึงนะครับ เราก็ take profit ปิดไปเลย นะครับ
อ
แล้วก็ทำจะพูดอะไรก็ไม่สนใจแล้วออกแล้วนะฮะ
ื ม
<laughs>
นะครับ
<laughs>
อันเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ แต่ละตัวนะครับ BL อันนี้ไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าสมมติมันคือการจะเทรดอ่ะจะต้องแบบ ราคาเนี่ย จะต้องแบบอยู่ต่ำกว่า wave line ทั้งหมดเลยสวยๆแบบนี้เลย
อืม
แล้วมีพื้นที่นะครับตรงนี้นะครับอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ซื้อตรงนี้ไปเอาตรงนี้นะครับBBL ยังไม่ได้ BDMS นะครับเราก็จะเห็นอย่างนี้อย่างนี้ผมต้องบอกว่าจุดนี้ครับ อันนี้คือซื้อไป อันนี้โดน stop loss stop loss เนี่ยเขาจะใช้เส้นที่เป็นตัว EMA เส้นสีแดง 15 อย่างนี้เราถือว่าเราแพ้นะครับ เราก็คือยอม
อือหือ
นะครับ ผมต้องบอกด้านที่แบบเวลามันผิดทางเนี่ยก็ต้องมีจุด stop loss ด้วย นะครับ
ค่ะ
จะไม่ได้ stop loss ที่ low แต่ว่าจะใช้เส้น EMA 15 เนี่ยเป็นตัว stop loss หรือถ้าใครอยากจะแบ่งการ stop loss นะครับ ก็คือหลุด 15 เนี่ย เรา cut loss ครึ่งหนึ่งของ volume ที่เรามี ถ้าหลุด low เรา cut loss ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ได้
อืม
นะครับ แต่ว่ามันจะมีไม้ที่เสียนะครับ แล้วก็มาได้ไม้นี้แถวนี้นะครับ ก็ซื้อขึ้นไปได้คืน ก็คือเล่นด้วย logic เดิมๆนะครับอย่างนี้
อืม
อืม
มาปุ๊บ อย่างนี้ ปิดปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บ อันเนี้ยวิ่ง sideway แล้วหลุด อันนี้ก็คือยอมนะครับ ก็คือเสียไป นะครับอันนี้ให้ดูก่อน ผมไล่ดูเรื่อยๆนะครับ B กริม นะครับ อันนี้ก็ไม่เล่นนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมที่บอกว่าทำการบ้านหุ้น100ตัวใช้เวลานานแค่ไหนนี่ใช้เวลาเอาจริงๆนะประมาณ10 นาทีเสร็จ
BJC แป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ
อืม
เนี่ยไล่ดูอันไหนไม่เข้าตากรรมการไม่เข้าเงื่อนไขอย่างที่คุณต้นว่าข้ามเลย
BTS เนี่ย ไป ครับ อย่างเงี้ยเราก็ทำได้เนี่ย ปิดปุ๊บ เราขึ้นมาปุ๊บหนึ่งแท่งเนี่ยเราก็ขาย อาจจะไม่ได้แตะพอดีนะคือแบบขึ้นมาครึ่งทางครึ่งเขาว่าครึ่งทางหมายความว่าแบบตรงนี้คือพื้นที่เขาอัน
อืม
เออ
นี้คือแท่งที่เราซื้อถูกไหมครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้คือพื้นที่ที่เราจะกินกำไรอ่ะก็ปิดมาครึ่งหนึ่งเนี่ย เราก็ปิดไปละส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่มันไม่ได้นะครับดูไม่ดีหลุดเนี้ยเราก็ขายทิ้งก็ได้ไม้นี้เสียไม้นี้แต่ว่า overall ก็ยังกำไร
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็นั่งเทรดเงี้ยนั่งดูไปเรื่อยๆ นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะเนี่ย CPN เนี้ยขึ้นมาครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะขายหมดก็ได้นะเพราะบางทีไม่จำเป็นจะต้องถึงแนวต้านซะทีเดียว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็น
ถ้าเริ่มเห็นทิศทางมันเริ่มไหลลงก็ตัดสินใจได้นะ
ใช่ ก็ยอมนะครับก็ยอมเลย นะครับคือพูดง่ายๆคืออย่างเงี้ยเราเห็นละอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ไม่เทรด
อืม
นะครับก็นั่งทำเนี่ยผมก็นั่งดูเนี่ยเดลต้าเนี่ยไม้เนี่ยได้เยอะนะครับไม้นี้ได้เยอะคือมันจะมีตัว EGCO อย่างเงี้ยเนี่ยดูดิตัวที่แบบคนแบบลืมไปนานเนี่ย
อือหือ
พอมันลงยังไม่เล่นพอมาปุ๊บทีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปเลย นี่ก็ปิดไปละ
อืม
take profit ไป นะครับ
อืม
global อย่างเงี้ยเล่นไหมฮะ
มา เฮ้ยแต่ว่า global นันถามหน่อยถามเป็นไอเดียสมมุติแนนเปิดมาเจอ
ไม่เทรดผ่าน ครับ
global หน้าตาแบบเนี้ยแล้วมันก็ดูแบบอยู่ใต้เส้นขนาดเนี้ยแต่แนนแบบเอ้ยแนนชอบอะแนนแบบพอมันไปแตะตรงเส้นล่างที่เป็นจุดปะสีชมพูเนี่ยแนนเข้า
ไข่ปลาเออ
นะครับ
ได้เลยไหม
ถ้าตามหลักของหน้าเทรดเนี้ยเราจะรอเมื่อราคาปิดยืนเหนือ wave line ที่เป็นสีเขียวเท่านั้น
อ๋อโอเค
นะครับ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยอันนี้เราก็ต้องมองว่าถ้าเขาเริ่มออกข้าง sideway เนี่ยเราอาจจะมองว่าเขาอาจจะ accumulate เป็นไปได้ แต่ว่า accumulate
อืม
อืม
เนี่ยแน่นอนมันไม่เข้าเงื่อนไขเราก็ไม่เทรดนะครับเพราะไม่งั้นเราจะเจอแบบนี้ เราคิดว่ามันจะไปเนี่ยแล้วมัน
อ่าฮะ
เนี่ยเราคิดว่ามันจะมาอย่างเงี้ยมันจะไปมันก็
อ่าโอเค
อืม
ลงคือเราก็จะให้ตัวนี้เป็นตัวกรองเลยว่าโอเคถ้าโมเมนตัมดีจริงต้องยืนเหนือ EMA 34 ซึ่ง 34 ตัวนี้มันเป็นหลักของ
อ่ะ
Fibonacci ด้วย
ค่ะ
นะครับเขาก็เอาตัวนี้มาใช้หลักตัวนี้มันมีที่มาที่ไปนะแต่ผมไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะครับ
อืม
อ่า
อืม
GPSC อย่างเงี้ยเรารู้แล้วเนี่ยเราเล่นตรงไหนเล่นตรงนี้ เทรดตรงนี้ตอนนี้
ค่ะ
เออดีดี
ขึ้นไปปุ๊บปิด
อันนี้เป็นไอเดียใช้ Wave Tunnel นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้ไอเดียนี้ คุณต้นทำช้าๆคุณผู้ชมดูอีกทีนึงว่าเราทำได้ไง แต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะแอบกระซิบคุณผู้ชมนะ มีกูรู template
มีครับมีตรงนี้
อ่
<laughs>
อันนี้คือ
า
จริงๆของ
วิธีง่ายสุดแล้ว แต่เดี๋ยวให้คุณต้นทำให้ดูก่อน เอาหน้านี้เลยนะ
ได้
หน้าที่มีเซ็ตร้อยกับหน้าที่มี Wave Tunnel ด้วย
อืมอืม
โอเคปกติเวลาเราเซตใช่ไหมครับตรงเนี้ยผมเซตจาก Favorite นะครับผมก็จะกดตัว
ค่ะ
Add Screen ก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผมจะมาที่ Market Movement นะครับแล้วก็มาเลือกตรง
อืม
Favorite ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ปุ๊บกด Add เข้ามา
ค่ะ
กด Add เข้ามาปุ๊บนะครับเราก็จะเจอตรงนี้เราก็ไปกดเลือกฟิลเตอร์นะครับมันจะมี Favorite 1 2 3 ที่เราใส่ชื่อหุ้นไปแต่เราจะมี SET 50อยู่เราก็กดไปเลยแล้วเราก็ทำการย่อนะครับย่อหน้าต่างย่อแบบนี้ย่อมา
อืม เอามาไว้ข้าง
ข้างๆนะครับแล้วผมปิดกราฟเลยนะแล้วผมก็เปิด
ๆอืม
Add Screen เข้ามานะครับ
อืม
กดมาที่ชาร์ต นะครับกดที่ Technical Chart นะครับ
อืม
ก็จะได้กราฟมาตอนนี้กราฟออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบราคากับเส้นมันจะมีอย่างนี้เดี๋ยวผมเอา default ให้ดูก่อนนะครับ default มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้
อืมฮึ
เราก็เอา EMA ปกติออกไปก่อนนะครับก็คลิกที่ตรง EMA ของเขาอย่างเงี้ยครับลากออกไปเลยคลิกค้างนะครับคลิกซ้ายค้างลากออกไปปล่อยแล้วก็ใส่
อ่าฮะ
indicator แล้วก็เลือก Wave Tunnel ก็จะได้ละ
อ๋อก็คือเมื่อกี้คือเรากดแล้วเราลากออกแค่นี้มันคือการลบออกใช่ไหมคะ
ใช
ต้องค่รับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูซูมให้ดูใกล้ๆนะครับคุณแดนอย่างนี้นะกดเนี่ยเมาส์เป็นสีขาวไปชี้เป็นสีดำคลิกซ้ายเป็นรูปมือ
อ๋อ อ่า อ่า
ดึงออกไปปุ๊บเป็นรูปถังขยะปล่อยหาย
อ๋อเออง่ายเลยอืมอืม
เออเนี่ยทำตามเลยเมื่อกี้คือปกติเวลาเราคลิกที่เส้นเสร็จเราต้องกด delete ใช่ไหมอันนี้พอ
กดเข้าไปใหม่
อ่า
เรา
ใช่
ลากทิ้ง
คลิกที่เส้นปุ๊บขึ้นจุดปุ๊บเรากดเป็นรูปมือปุ๊บเราปัดซ้ายเลย
โอเค
ใช่ครับ
ออกไปเลย
ง่ายต่อการใช้งาน
อืม
เนี่ยครับอย่างตอน GPSC เนี่ยได้หลายรอบเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งรอบ
ค่ะ
อืม
ตึ๊ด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 สองรอบ ตึ๊ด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 สามรอบแสดงว่าน่าจะ work
โอเค
อันนี้จากอดีตแต่ไม่ได้เป็นการแบบมองว่าอนาคตจะต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าแน่นอนเรามีการคุม stop loss อันนี้เหมือนว่าเวลาเราเจออย่างเงี้ยเราสามารถหาหุ้นเทรดได้ทุกวันเลย นะครับหรือตัวที่เราสนใจเนี่ยมันจะเข้า
ค่ะ
trade setup ตัวนี้หรือเปล่านะครับ stop loss ก็มีเส้นสีแดงที่เป็น EMA 15 กับ low ก่อนหน้าเราก็เอาตรงนี้เป็นการแบ่ง stop loss ก็ได้
โอเคก็อย่างที่เราดูกันเมื่อกี้
นะครับ
อันนี้มันเป็นในส่วนของ SET 50แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยทำการบ้านไว้ แล้วก็มี favorite เอาไว้ ก็สามารถกดในกลุ่ม favorite ของตัวเองมาไล่ดูได้ว่าวันนั้นๆเนี่ยหุ้นที่คุณชอบมันเริ่มที่จะเข้า
ใช่ ใช่ครับ
gap หรือยัง
อืม
ใช่ครับหรือแบบ
ก็ได้เหมือนกัน
บางคนเจอข่าวมาไหนไปดูซิว่ามันแบบเข้าข่ายไหม
อืม อืม
ถ้าข่าวดีหนุนเนี่ยมันน่าจะมีโมเมนตัมหรือคนน่าจะสนใจช่วยซื้อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ
อืม ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วเซ็ตหน้าจอได้เหมือนคุณต้นไหม
ดีจังเป๊ะเลยค่ะ
เนี่ยทำตามผ่านทางรายการง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมได้ละเดี๋ยวลากเลยเดี๋ยวระหว่างที่คุยกับลูกพี่ไปด้วยเดี๋ยวลองลากดูซิว่าเป็นไป
ง่ายไหม ไม่ยากนะ อา
ค่ะ
ตามที่ลูกพี่ว่าไหมเพราะเดี๋ยวเราจะคุยกันในหุ้นตัวใหญ่นี่แหละว่าเงินไปไหนก็ฝาก
ครับ
ค่ะ
ไว้ด้วยสำหรับฮีโร่นะคะวันนี้ก็เป็นหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือนะใครที่เทรดไวนิดนึง ใครที่เทรดไวนิดนึงใช้
ครับผม
Wave Tunnel เป็นหนึ่งในเครื่องไม้เครื่องมือในการดูของคุณผู้ชมได้ อันนี้เซตจริงๆเซตง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาง่ายกว่านั้นนะไปที่ Guru Template แล้วไปที่ Wave Rider ก็ได้เหมือนกันแต่ว่า
ก็ ตรง
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปสอนครั้งต่อไปละกันว่าเราจะดึง
นี้นะ
Wave Tunnel ของพี่ปุยมา
อา
อืม
ใช้งานได้ไงบ้างเพราะเขาจะมีอีกหลายช่องมีอีกหลายช่องแต่วันนี้
ได้ๆอาฝากไว้ฝากไว้นะครับ
ค่ะ
เอาวิธีการนี้ไปก่อนเริ่มต้นง่ายๆฝึกใช้งานง่ายๆนี้ไปก่อนกับฮีโร่นะคะวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์ต้นมากๆค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับคุณจอยคุณแนนสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครับ
ค่ะ